เดี๋ยวผมหาจอย
ของปีนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเปิดมาปีนี้ก็จริง ๆ คือบอกว่ายุ่งมาก เพราะว่ากิ๊บถ้าอย่างที่เห็นกิ๊บตื่นมาทำรายการเช้าแล้ว ตื่นมาคุยนะคะ กับพวกพี่วูดดี้ก็เลยจะค่อนข้างเป็นช่วงที่ยังแบบจัดตารางเวลาวุ่นวายนิดนึง เพราะว่ากิ๊บต้องแบบตื่นมาทำตื่นมาคุยใช่ไหมคะตอนเช้าเสร็จแล้วก็ไปถ่ายละคร ไปถ่ายละครเอ่อจันทร์ถึงศุกร์ทำแบบนี้ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องแบบถ่ายอัดถ่ายละครอะไรเงี้ยช่วงนี้แบบเร่งอัดถ่ายละครด้วยก็เลยยังไม่ค่อยได้รับอีเวนต์เท่าไหร่
เห็นว่าตอนป่วยด้วยสุขภาพร่างกาย
ใช่ว่าเปิดมาก็ป่วยด้วยด้วยความที่แบบเรายังเพิ่งแบบเหมือนเหมือนร่างกายมันปรับตัวอยู่อะค่ะ กับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นภูมิแพ้เหมือนเดิมอืม
ต้องทานยาหนักเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็ใช่ค่ะก็หนักเลยตอนแรกก็แบบหายใจไม่ออกก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู เหมือนเดิมเลยตอนแรก
อาการหนักมันถึงขั้นไหนอะคะ
ก็ก็ก็ตายได้อะถ้าเวลาหายใจไม่ออกก็คือตายได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามียาหรือไปถึงโรงพยาบาลทันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรค่ะก็โอเค
ภูมิแพ้ชนิดรุนแรงเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นภูมิแพ้แบบที่หาสาเหตุไม่ได้เขาเรียกว่าเอ่อเป็นลมพิษขั้นลึกอืมก็คือตัวที่ test เนี่ยมันไม่มีว่าแบบกิ๊บแพ้อะไรอะไรเงี้ยก็เลยทำได้โดยที่จะต้องกินยาแบบป้องกันไว้ทุกวันเช้าเย็นแล้วก็เอ่อเวลาที่เกิดอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องไปโรงพยาบาลอืม
ก็คือต้องกินยาตลอดชีวิตเลย
กินยาตลอดชีวิตค่ะใช่แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบเราได้พักผ่อนเยอะมากๆมันก็มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราพักผ่อนพอมันก็เกิดขึ้นได้โดยไม่มีสาเหตุเหมือนกันบางทีเราไปเจอตัวที่เราแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมี กระทบกับงานมากไหมคะกระทบกับงาน
คะ กระทบกับงานมากไหมตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกิ๊บก็อัดยาอัดยาแล้วก็กลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็ก็มาทำแต่อย่างที่เห็นก็มีแค่หยุดเอ่อตื่นมาคุยไปไปเช้าวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มันนี้เรารู้เพราะตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลเรารู้มาตั้งแต่เด็กว่าเราเป็น
ไม่ค่ะไม่เพิ่งมาเป็นตอนเอ่อสี่ห้าปีหลังเนี้ยค่ะอืมแล้วแต่ว่าหลังๆเนี้ยมันมันเป็นหนักมากขึ้นอืมใช่
ถามถึงเรื่องเพื่อนหน่อยค่ะ
ค่ะ
ไงคะเพื่อนสนิทเราที่โดน
อ่าเรื่องนี้จริงๆ
ทำใจได้หรือยัง
<chuckles> กิ๊บก็เอ่อจริงๆไม่ได้อ่านสัมภาษณ์นะว่าดิวพูดว่ายังไงแต่ว่าก็อย่างที่บอกเป็นเพื่อนกิ๊บทั้งคู่กิ๊บก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการละกันถูกผิดยังไงกิ๊บไม่สามารถจะตัดสินใครได้นะคะแล้วก็อย่างกิ๊บก็ต้องบอกว่ากิ๊บลำบากใจอืม
เราตัดถึงขั้นตัดเพื่อนเลยไหมคะ
ไม่มีการตัดเพื่อนใครทั้งนั้นค่ะทุกคนมีการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยค่ะคนเราผิดไม่จำเป็นว่าจะต้องเหยียบซ้ำหรือข้ามคนเราผิดเราก็ให้อภัยให้เขาเรียนรู้ให้เขาได้ได้ได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้รับผิดถูกก็ว่ากันไปตามขนาดแล้วก็เวลาคนเราล้มเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือให้ให้ให้บทเรียนเขาแล้วก็ให้เขากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น
ขอโทษส่วนตัวหรือยัง
ก็จริงๆเขาก็คงขอโทษในว่าแบบทำให้เราไม่สบายใจอะค่ะแต่ว่าผิดถูกยังไงกิ๊บยังไม่รู้อันนั้นต้องเป็นขึ้นอยู่ในขั้นศาลกิ๊บคงพูดไม่ได้อะค่ะ
เราให้กำลังใจดิวยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจเท่าๆกันทั้งคู่นะคะก็ก็บอกว่ายังไงก็เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูละกันอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยดิวก็เป็นคนน่ารักมากดิวก็ก็ก็เสียใจมากเหมือนกันอะไรเงี้ยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าเพื่อนผิดหรือถูกแต่ว่าเอ่อ ดิวก็เสียใจที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้มแข็งค่ะแต่ดิวเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วเขาก็เขาก็ไม่อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เพื่อนกันอะเพื่อนกันหมดก็เลยค่อนข้างที่จะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรื่องมันอยู่ในขั้นการของแบบขบวนการของตำรวจของศาลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามนั้นนะคะอืมใช่
ถามถึงภาพที่
รอยสักปะ
บิกินี่เออที่มันเป็นประเด็นอยู่
เอาแซ่บไงเอ
เออ
อจบ <laughs> ก็ไม่มีอะไรจริงๆคือกิฟก็ใส่ชุดบิกินี่ถ่ายรูปเวลาไปทะเลอ่ะปกติแต่กิฟว่าครั้งนี้อาจจะฮือฮาเพราะว่ามันมันมีรอยสักที่กิฟเพิ่งไปสักมาให้ตัวเองใช่สักเพิ่มปีใหม่อะไรเงี้ยก็ให้ของขวัญให้กับตัวเองแล้วคนก็เลยคงแบบว้าวทำไมคุณนกไปอยู่ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเกิดความสงสัยขึ้นมาก็เลยจะรู้สึกว่าแบบเออมันดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยทั้งทั้งที่จริงๆในภาพนั้นมันไม่ได้เห็นนมหรือเห็นอะไรเลยอะไรเงี้ยคนอื่นก็ใส่ชุดบิกินี่กันบ่อย
มีความหมายไหมคะรูปนี้
คือมันมีความหมายที่ตัวกิฟอะค่ะกิฟรู้สึกว่าหลายปีมานี้กิฟรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนกอะรักอิสระอะไรอย่างเงี้ยชอบท่องเที่ยวแล้วกิฟก็มีรอยสักที่เป็นคำพูดแล้วมีนกอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยววันนึงเราอาจจะแบบเพิ่มแบบเป็นตัวนกแล้วก็สลายกลายเป็นขนนกก็เลยเกิดขนนกขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ย
คุณแม่หายงอนยังคะ
ก็ดีขึ้นนิดนึงก็พานางไปกินนู่นกินนี่ซื้อนี่นั่นปนเปื้อนิดหน่อยนางก็ดีขึ้นแต่ว่านางก็โกรธมากประมาณนึงเพราะมันใหญ่มากอะค่ะมันก็แบบครึ่งครึ่งก้นเลยอะ
ตอนแรกคิดไหมว่ามันจะเป็นแบบเรื่องราวใหญ่โต
เอาจริงๆป้าตอนที่ถ่ายอ่ะไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะเราก็ถ่ายประจำอยู่แล้วแต่พอตื่นเช้าขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โห คอมเมนต์รัวๆจ้ะตบมือก็เลยงงว่าแบบโอ้โหเป็นข่าวขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบใส่ใจยังสนใจอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายคนส่วนใหญ่เลยดีกว่าส่วนมากบอกว่าสวยก็ขอบคุณค่ะดีใจ
แต่คุณแม่โกรธเพราะเห็นรูปหรือว่าบอกก่อนแล้วหรือ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้บอกเราจะไปบอกทำไมอ่ะบอกเราก็ไม่ได้ทำสิเราต้องไม่บอกเขาเห็นรูปตอนแรกเขาบอกเขาจะด่าตั้งแต่เห็นรูปแล้วแต่ว่าเขาก็เก็บไว้ก่อนเพราะมันไม่สะใจเขาก็เลยรอเจอหน้าแล้วก็ทีเดียวเลยตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนางไม่หยุดเลยนางก็ใส่เต็มเลยเออ
อืม คุณแม่ว่าไงบ้าง
แต่ไม่มีบังคับให้ไปลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้คงบังคับไม่ทันแล้วอ่ะไม่ได้อืมก็เขาก็พูดแต่ว่าแบบเขาเขาเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติแบบยุงเยิงอะไรก็ไม่ให้กัดอะไรเงี้ยแค่กัดเราเขาก็เจ็บแล้วทำไมเราให้คนอื่นเอาเข็มอะไรมาทิ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเราก็ ปลอบไปหรือว่า
ไม่เราก็นั่งฟังเงียบๆเราไม่มีสิทธิ์เถียงแม่เราเถียงได้ทุกคนยกเว้นแม่คนเดียวเราก็จะได้นั่งนั่งก้มหน้าแล้วก็หัวเราะหัวเราะไปเพราะเขาด่าเร็วมากฟังไม่ทัน
ตอนนี้คือ
พูดไม่ซ้ำคำเลยแบบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยงง
จะเลิกสักเลยไหม
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก อย่าไปบอกเขาสิเมื่อกี้บอกเลิกไปแล้วแต่ก็ยังยังไม่ใช่ตอนนี้อืม
หลังจาก หลังจากนี้เราเวลาเราลงรูปเราจะแบบคิดก่อนไหมหรือว่าจะ
อันจริงอันจริงๆพวกนี้คิดมาหมดแล้วค่ะคิดมาอย่างดีแล้วแล้วก็เออรู้แล้วว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรกับงานของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบชื่นชอบในศิลปะอะค่ะก็ไม่ได้อะไรอืม